สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
การ์ตูน อินทิราอดีตนางร้ายซุ่มแต่งงานตั้งแต่ 16 ก่อนไร้ข่าวนับ 10 ปีเป็นอดีตนักแสดงสาวที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับสาวการ์ตูน อินทิราที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการเข้าร่วมการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2003 โดยคว้ารางวัลมิสแฮร์แคร์ตำแหน่งพิเศษสาวผมสวยโดยสาวการ์ตูนเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการเล่นละครเรื่องแรกคือรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยนต่อมารับบทเด็กสาวน่าสงสารจากเรื่องเกิดแต่ตมจากนั้นทำให้เธอเริ่มมีละครออกมาให้แฟนๆได้ชมเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสายรักสารวินและในที่สุดการ์ตูนก็แจ้งเกิดในบทของเพียงเพนจากเรื่องขิงก็ราคาก็แรงทำให้ทุกคนรู้จักและสาวการ์ตูนก็ยังโด่งดังมีชื่อเสียงมากในขณะนั้นนอกจากงานละครแล้วการ์ตูนยังเคยออกอัลบั้มเพลงร่วมกับเพื่อนและรุ่นพี่มิสทีนไทยแลนด์ชื่ออัลบั้มว่ามิสทีนไทยแลนด์แก๊งและยังเคยแสดงมิวสิกวิดีโอหลายเพลงมีงานถ่ายแบบงานโฆษณาอีกหลายชิ้นปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจความงามแบรนด์ชาเม่ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2552 เรียกว่าเป็นกระแสข่าวที่โด่งดังและหลายคนต่างพากันออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเมื่อมีภาพหลุดงานแต่งงานของสาวการ์ตูนในวัย 16 ปีจนเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก่อนที่จะเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์โดยเธอได้ให้เหตุผลว่าเป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่แต่พอใช้ชีวิตคู่ไม่นานก็ไปกันไม่รอดแต่ที่ต้องปฏิเสธเพราะไม่อยากทำให้ผู้ใหญ่ที่เอ็นดูผิดหวังพร้อมทั้งชี้แจงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านมานานแล้วไม่อยากพาดพิงถึงใครท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ